ครับผมคลิปนี้เป็นคลิปตอนที่2 EP 2ครับสำหรับการประกอบตู้ควบคุมปั้มน้ำซัมเมอร์โซลาร์เซลล์ครับนี่ ครับติดตามเบิ่งให้ละเอียดครับ2คลิปนี้สามารถประกอบเฮ็ดเองได้ครับบ่ต้องจ้างช่างก็ได้ครับนี่ การประกอบตู้ซัมเมอร์โซลาร์เซลล์ครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดแนะนำด้วยเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับขอบคุณครับผม นี่ก็เป็นตอนที่2ครับ EP 2ครับ สำหรับการประกอบตู้ ควบคุมปั้มน้ำโซลาร์เซลล์ครับมันว่าปั้มน้ำซัมเมอร์ก็ตัวเดียวกันครับใช้ได้คือกันครับนี่ นี่แหละครับถึงขั้นตอนตัวนี้ครับนี่ในการ อันนี้ จับหางปลาทุกตัวครับนี่ ในคลิปนี้ บ่มีหางปลาก็สายไฟก็สามารถเฮ็ดได้คือกันครับนี่ อันนี้ ในกรณีเฮ็ดให้อันนี้เฮ็ดให้ลูกค้าครับ เพื่อรับงานเข้ามาก็ต้องเฮ็ดให้เขาเจ้าครับนี่ ย้ำหางปลาครับ ในการประกอบตู้ ควบคุมปั้มน้ำโซลาร์เซลล์ครับ นี่เป็น ตู้ควบคุมเป็นของแฮนโดโลครับนี่ อันนี้กำลังประกอบ สายปั้มน้ำครับนี่ ประกอบกับกล่องควบคุมที่ติดมากับซัมเมอร์ครับนี่ เพื่อเราสิดึงออกมาข้างนอกเบิดครับนี่ดึงสายจาก กล่องควบคุมแล้วมาต่อข้างนอกครับ โดยผ่าน terminal ครับ ในการเชื่อมต่อ ในโอกาสข้างหน้าครับนี่ มันก็มี จากกล่องก็มีตัว W V U ครับ สามเส้นครับ มันก็ต่อออกมาข้างนอกครับมาลง terminal ครับ เพื่อเราจะไปต่อ ในกล่องควบคุมอีกต่อไปครับมาต่อ terminal นะครับข้างนอกครับ จำสายแต่ละ เส้นให้มัน ได้ครับนี่ W V U ครับ จำให้เส้นให้มันได้ครับนี่เวลาเราต่อดึงของจากซัมเมอร์มาเราก็ต้อง เพราะว่าซัมเมอร์มันก็บอกสายมาครับ คันสายบ่ตรงกันเราจำให้มันได้ครับ ว่า W เป็นสายใดจากกล่องแล้วก็ W ออกจากซัมเมอร์เป็นตัวใดครับ เวลาเชื่อมต่อมันก็ง่ายครับนี่ เบิ่งคลิปนี้ไปเรื่อยๆสามารถประกอบเองได้ครับ บ่ยากจักเม็ดครับคันเราลงมือทำครับนี่ เฮ็ดให้ละเอียดเลยครับ ตามขั้นตอนเลยครับนี่ บ่ได้ตัดต่อ บ่ได้กักครับนี่ เบิ่งคลิปชุดนี้ก็มี 2 EP ครับ EP 1 EP 2 ครับนี่ จบ 2 EP นี่ประกอบตู้ได้เลยครับ ใส่เองครับนี่ กำลังเชื่อมต่อลง ดึงออกมาข้างนอกแล้วมาใส่เทอร์มินอลครับนี่ ในกล่องควบคุมที่มาติดกับมาซัมเมอร์นะครับ เพราะว่ามันสายแรกก็เป็นสาย W ครับ สายที่สองเป็นสาย V ครับ สายที่สามเป็นสาย U ครับนี่ เราก็เรียงตามสายกันครับ นี่ลงอีกเทอร์มินอลครับนี่ เฮ็ดง่ายๆครับ ประกอบก็จักช้าแหน่จักหน่อยครับ ใส่ไขควงครับนี่ หมุนออก หมุนเทอร์มินอลออกก็สิเพื่อนั่น เพื่อสิเชื่อมต่อครับนี่ อันนี้ใส่หางปลานะครับ ย่ำหางปลาครับนี่ ทุกจุดใส่ย่ำหางปลาครับ คันเฮาเฮ็ดเองบ่มีหางปลาก็เฮ็ดได้คือเก่าครับนี่ สายเชื่อมต่อได้เลยครับนี่ บ่ต้องใส่หางปลาก็ได้ อันนี้ครับ อันนี้สายแผงนะครับ ออกจากตู้ครับ มารอเชื่อมต่อกับข้างนอกครับนี่ ใส่ออกจากสายแผงออกจากตู้มาลงเบรกเกอร์แล้วครับนี่ เบรกเกอร์ฝั่งซ้ายมือครับ นี่สายแผงคือกัน สายลบนี่ครับ สายสีดำลงฝั่งขวามือครับ ของเบรกเกอร์ DC ครับนี่ ผ่านหางปลาทุกตัวครับ ในกล่องนี่ครับนี่ ในชุดนี้ครับ บ่ผ่าน เฮ็ดบ่มีหางปลาก็เฮ็ดได้คือกันครับนี่ เฮ็ดเฮาใส่ธรรมดาครับ ปอกทองแดงใส่ก็ยัดใส่เลยครับนี่ คันบ่มี ครับนี่ สายชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายครับนี่ เป็นชุดสวิตช์ลูกลอยครับนี่ สำหรับผู้ที่มีเอาน้ำขึ้นแท็งครับนี่ ต้องติดสวิตช์ลูกลอยครับนี่ สองเส้นครับ ออกจากตู้ควบคุมนี่ จุดแรกคือต่อจุด TH ครับ กับคู่กับคอมครับ ดึงออกมาด้านนอกครับนี่ มารอจ้ำอยู่ด้านนอกเทอร์มินอลครับนี่ บ่ต้องไปเปิดกล่องจ้ำครับนี่ เพื่อความสะดวกสบายครับ ในการต่อครับนี่ คันผู้ใดบ่มีก็บ่ต้องจ้ำครับ จ้ำมาไว้ซื่อๆครับ คันบ่มีก็ต้องมาถิ่มไว้นี่แหละครับนี่ รอเพื่อเฮามีโอกาสที่จะเฮ็ดแท็งน้ำขึ้นมาก็ติดสวิตช์ลูกลอยครับนี่ ในการขึ้นแท็งก์น้ำครับ นี่ครับ เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับนี่รอไปติดตั้งแผงลงซับเมิร์สครับนี่ ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับนี่ ในการประกอบตู้ครับ นี่จุดแรกคือจากเสิร์ชกันฟ้าผ่านี่ P บวกกับ P ลบครับนี่ P บวกก็ใส่สายบวกครับ ออกจากแผงครับ มาลงครับ นี่แหละครับ จั่งผ่านไปเบรกเกอร์ครับ นี่มันว่าลงเบรกเกอร์ก่อนมาผ่านมาหาเสิร์ชกันฟ้าผ่าก็บ่ถืกครับนี่ เวลาฟ้าลงก็บ่มีผลหยังครับ เราต้องเอาสายจากแผงมาเข้าฝั่งเสิร์ชกันฟ้าผ่าก่อนครับ จั่งสิไปเข้าเบรกเกอร์ครับนี่ ก่อนสิเข้าเครื่องควบคุมของซับเมิร์สครับนี่ นี่ในการทำนี่ครับ นี่จำสายมันได้นะครับ สายจากแผงกับ สายจากกันซับเมิร์สกับสายออกจากกล่องควบคุมนี่ จำให้มันได้ครับว่าสาย W สาย V สาย U เป็นตัวใดครับนี่ เวลาเราต่อจากซับเมิร์สสิบ่ได้สับสนครับ จำสีครับ บางทีสีจากสายจากกล่องควบคุมกับสายจากซับเมิร์สบ่เหมือน บ่คือกันนะครับ ต้องจำมันเข้าใจครับว่ามันจากจุดใดครับ อันนี้ก็รอฟังนี่ก็รอจ้ำเป็นของสวิตช์ควบคุมครับ ทุกขั้นตอนครับ ขั้นตอนต่อไปคือ